อะจากเจ็ดร้อยอะ จากเจ็ดร้อยอะ เลิกแกล้งลูกเราสิผมไม่ได้แกล้งอะไรเลยเนี่ยผมยืนอยู่เฉยๆด้วยซ้ำ มับมับมับ อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเค รออยู่ด่านเจ็ดร้อยเหรอครับโอ้โหเก่งอะ ทำได้ยังไง นี่ผมเพิ่งเล่นเองอะวันเนี้ย ผมเปล่านะผมไม่ได้ขำลงขำแรงอะไรเลย มันไม่ควรขำด้วยซ้ำ อยู่หกร้อยกว่าแล้วเหรอ เร็วมาก เขาไปไม่รอผมเลยอะ ไปไปไป อุ้ย วิ่งเร็วก็ไม่บอกกัน ไปไปไป ไป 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 <laughs> ทางมันเล็กอะเข้าใจ นี่ไปไงเนี่ย โอเค เอ้า ไปเริ่มใหม่อีกแล้วอะกลับมาได้แล้วเร็วมาเร็ว แบบใหม่แบบสับใช่ ช่วยยังไงอะ มันดึงกันไม่ได้ดิเกมเนี้ย ค่อยๆมาค่อยๆเดิน เออ ง่าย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  อ้าว ไม่ยากไม่ยากไม่ยากทำได้สบายสบาย ทำได้สบายสบาย เล่นง่ายๆสบายสบาย เน็ตสะดุดอ่ะจริงเหรอ เอาใจช่วยฮะ ทางมันไม่หายเหรอตรงเนี้ย ปกติทางมันจะหายปะแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย อุ้ย อุ้ย ห้ามโดนห้ามโดนห้ามโดน ผมว่าแล้ว เคยโดนกันเถอะโดนกันอะไรผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย สวัสดีครับสวัสดีรอบดึกครับ แต่ผมก็จะไปแหละ อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วกัน ไป เดินเลย นี่ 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 นี่เป็นไง โคตรโฟลว์ โคตรโฟลว์โคตรฟลิวโคตรโฟลว์โคตรฟลิวอ่ะ โคตรโฟลว์โคตรฟลิวอ่ะรู้จักคำว่าโคตรฟลิวไหมครับทุกคน โคตรฟลิวก็คือแบบเร็วกว่า โคตรฟิวอ่ะ รู้จักปะ โคตรฟิว เล่น Roblox ครับ โคตรฟิวเลยครับ ตุยคู่ ไป อ้าว ซออยู่นู่น ซออยู่นู่นเลย เร็วมาเร็ว พรุ่งนี้มาไลฟ์ตอนเช้าอีกไหมอยู่ที่ว่าตื่นไหมอะ โลภมากอะ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้อะ นี่ขึ้นมาละ ขึ้นมาละ ขึ้นมาละเฮ้ยโดดไม่ถึงไง ถึงนี่ไง เออมอลออยู่ไหนนะ รออยู่ไหนนะ มอลอ เอา มอลอหาย หลุดเหรอ ถ้าหลุดคือไปเริ่มตรงไหนเนี่ย ติดตมเหรอ ไม่น่านะ เนี่ยถ้าโดดอยู่มันก็น่าจะอยู่แถวนี้ จะหยุดแบบแถวๆข้างล่างอะ ตอนนี้มอเราหายเหมือนหลุดจากเซิร์ฟเลยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนขึ้น ก็กระโดดขึ้นมาพร้อมกัน ก็กระโดดขึ้นมาพร้อมกันนะ หลุดเหรอ ผมรอแล้วกัน รอผมรอ ไม่หลุดก็แบตหมดมีสองอย่างอะ ไม่หลุดก็แบตหมด เซิร์ฟเน่าอะ ที่ไหนอะ ไหนว่าจะไม่ไปแล้วทำไมเธอถึงใจร้าย <coughs> หายหายไปเลย แบบอะไรอ่ะเจ็ดสองห้าออปปี้อ่ะ ไหนว่าจะไม่ไปแล้วทำไมเธอถึงใจร้าย พูดมาทำไม ฉันจะไม่ได้ อยู่ไปเท่านี้ก่อนก็ได้ทุกคน เสียงดังมาก คิดว่าใช่อ่ะ คิดว่าน่าจะโดนยึด iPad นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไป อาบน้ำแต่งตัวแหละ มีรวมตัววันนี้รวมตัวเพื่อนๆ เพื่อนๆ วง วงหนึ่ง เพื่อนๆวงหนึ่ง สปอยแค่นี้พอ มาครบหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณมากนะฮะ ยังไม่รู้ครับ ยังไม่รู้ครับ ยังไม่แน่ใจฮะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปสปอยอะไรกันในในแอปอื่นนะผมรอก่อนนะ <laughs> รอให้รูปมันลงก่อนอะไรก่อนนะฮะ รอก่อนนะฮะ เจอกันนะทุกคน รวมตัวบรูทโปรเจกต์มัน บ๊ายบายครับทุกคนฝันดีนะฮะ ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับวันนี้ฮะ เจอกันครับ บ๊ายบาย